รักใครเชียร์ใครนะครับ กดคอมเมนต์ของน้าแมวเข้ามาได้เลยนะครับ
สายมือครับเจ้าไมโลนครศรีธรรมราชครับ ตรงกลางนะครับตัวที่สอง BBM ความเกาะสมุยครับ ขวามือครับน้องเอ็มบกซจากสุราษฎร์ธานีครับ ขอโทษนะครับ เอา รอชมครับรอชมโยนว่าก้อยครับ รักใครเชียร์ใครครับคอมเมนต์กันมาได้ครับ เบิร์ดซ่องแล้วก็ไปเบิร์ดซ้ำนะครับ ตอนนี้ขั้นฟรีครับ ตอนนี้ BBM ความ เกาะสมุยครับ ชิงที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเองนายเองไหมนะ <laughs> เอาครับ ทุกอย่างโปร่งใสแน่นอนครับไม่เกี่ยวว่าเป็นนกไข่ครับนับไปตามนกนะครับ มาหนึ่งขู่แล้วครับ โอ้ ต่อไปครับเจ้าไมโลครับนครศรีธรรมราชครับขลง โอ้ เจ้าไมโลครับ โอ้ เอา ขันฟรีหนึ่งขั้นครับน้องเอ็มบกซอ่านนักเลยครับไม่มู่ครับไม่มู่ครับ น้องเอ็มบกซสุราษฎร์ครับพี่น้องชาวสุราษฎร์ส่งแรงใจแรงเชียร์มาเลยครับ ตอนนี้นครศรีธรรมราชนำโด่งมาเลยนะครับ รอครับรอ เข้าลง มาแล้วครับดอกแรก ดอกสองครับ ดอกสามครับ ดอกสี่ครับสี่ดอกครับ อ๋อสี่ดอกเขตที่สองครับที่หนึ่งครับเจ้าไมโลน้องบอสทาเพ่ครับนครศรีธรรมราชครับ เอาโอเคครับน้องบอสยินดีด้วยครับได้รางวัลที่อยากได้แล้วครับตอนนี้หลายแชมป์นี่นะครับ ตัว สิ่งที่สองครับ ซ้ายมือเอ็มบกซสุราษฎร์กับขวามือบีเอ็มความเกาะสมุยครับ
ข้าวก่อนกับขั้นวีหนึ่งขั้น
ขั้นฟรีหนึ่งขั้นครับเบ น้องเอ็มบกซสุราษฎร์ก่อนนะครับ สุราษฎร์กดหนึ่งครับเกาะสมุยกดสองครับ ตอนนี้ขั้นฟรีอยู่นะครับ รอครับรอ ขอนเป็นนิดเดียวครับมาเอาไหมหน่อย สองดอกครับ 3 ดอกครับ4 ดอกครับ4 ดอกครับเอาเกาะสมุยครับบีบีเอ็มความ ปันเปลือปันเปลือ ไม่เอาครับแบบนี้ไม่เอาครับ เจ้าภาพนะครับเสียสละไอ้ที่ม่านที่มาเที่ยวนะครับ เจ้าภาพนะครับเสียสละครับเสียสละ โอเคยินดีครับน้องเอ็มบกซด้วยครับ เอา สักครู่นะครู
เจ้าของนกหลอกอ่อนเจ้าของนก
เอาที่ตาม